เราถามง่ายๆก่อน เราขอถามง่ายๆก่อน ถามเลขในใจง่ายๆ ไปตลาด ไปซื้อของ มีเงินอยู่10 บาท มีเงิน10 บาทไปซื้อของ แล้วก็ไปซื้อของ4 บาท ถามว่าได้รับตังค์ทอนเท่าไหร่6 บาท เดี๋ยวก่อนนะมี6ทอน6 บาททอน1 บาทหรือไม่ทอนเลย อันไหนข้อไหนถูก ข้อไหนถูก อันไหนไม่เก่งไม่ชอบคณิตศาสตร์ไม่ถูกตอบถูก คือถ้าเป็นครูสมัยโบราณ ไอ้คน6 บาทถูกอย่างเดียวพอตอบ1 บาทตอบ0 บาทดีไม่ดีถูกบุก ดีไม่ดีหาว่าโง่ ก็ว่าเพราะว่าครูไม่ได้บอกนี่ ว่า10 บาทนั้นเป็นแบงค์เป็นเหรียญ10เป็นเหรียญ5หรือเป็นเหรียญบาททั้งหมด ถ้าใช้เหรียญบาททั้งหมดจ่ายก็ไม่ต้องทอนเลย แต่ถ้าใช้เหรียญ5ไปจ่ายก็ทอนมาบาท แต่ถ้าเป็นเหรียญ10ก็ได้ทอนมา6 บาทถูกไหมครับเพราะครูไม่ได้บอก แต่ว่าต้องอธิบาย ถ้าคิดเป็นต้องอธิบาย อธิบายก่อนว่า10 บาทที่ว่านั้นหากเป็น เหรียญ10หรือแบงค์10จะได้ทอนเท่านี้ หากเป็นเหรียญ5จะได้ทอนบาท แต่หากเป็นเหรียญบาททั้ง4 บาทก็ไม่ต้องทอนเลย อย่างนี้ได้เต็มเลย
โอเค
อ้าว
ต่อมา
ต่อไปอะไรตรงกันข้าม opposite of
อย่างนี้อะไรใส่ใช่ไหม
ค่ะ
put on ใช่ไหม
ค่ะผู้ดอนสงสัย
แล้วอะไรที่จะตรงข้ามกับ put on ถอดเสื้อว่าอะไร นี่สอนต่อไปเลยถ้าใส่มัน put on ถ้าถอดมาอะไรล่ะ take
นึกออกไหมถอด
ถอดเสื้อเนี่ยสอนให้มันต่อไปเลยเชื่อมโยง How do you spell spell คืออะไร put ทำไมมัน put ไอ้ put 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 C H ถอดเสื้อ Take off, take off your clothes. ผมไม่กล้าถอดทำไมอ่ะ อาย Shame on me นะ
เนี่ยมันจะให้คำต่อเยอะแยะเลย
ใครกล้าถอดโชว์กล้ามหน่อยแล้ว ไม่มีกล้ามเลย ไอ้มานี่